สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบัดคู่ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องมื้อนี้เขาก็พามาไหว้พระ หลวงพ่อทันใจเนาะอยู่เมืองชัยบุรีบ้านมณีราชเนาะพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ไหว้ลงมาเป็นทีบร้อยแล้วมาสองคนกับเบาลาวเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ่งบริเวณวัดเนาะพี่น้อง ลมลื่นเนาะไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ ตอนนี้เขาก็ไหว้พระลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อู้นพี่น้อง ภายในวัดเพิ่นก็ล่มลื่นขนาดเลยเนาะ บ่ลาวเจ้าคนไปทางใดล่ะ มาไกลซะด้วยเลยพี่น้องเอ้ย ก็เคยมาหลายรอบเลยแหละเนาะ มื้อนี้ก็มาขอพรแหละพี่น้อง <laughs> มาเฮ็ดบุญขอพรเนาะ บริเวณวัด เพิ่นเฮ็ดไม้งามมาเลยเนาะ เฮ็ดด้วยไม้นะพี่น้อง พญานาค เป็นจุดถ่ายรูปเนาะ เพิ่นทาสีเรียบร้อยตอนนั้นเรามาบ่ทันได้ทาสีเลย
ขอโมทนาบุญนำแม่ออกซอยสีมาจากบ้านหนองสีเมืองเยาวราชแขวงคำม่วน มาในมื้อนี้ได้มาแก้ขันขอได้มาแก้ขันแจ
อืมน้องบักใหญ่เนาะ
ได้มาขอแก้บะแก้บุญนำพระหลวงพ่อทันใจผู้ได้แก้บะได้เกิดไว้ในเมื่อก่อน บัดนี้ข้าน้อยได้มาสมความมุ่งมาปรารถนาแล้ว
พญานาคใหญ่สองตัว
จึงได้มาแก้ขันขอได้มาแก้ขันแจ ที่มากไม้เก้าอย่างหนึ่งคือต้นกระพึกเงินสดขันห้าขันห้าเป็นได้มาขอถวายบูชาแก้บะ น้ำพระหลวงพ่อทันใจ และก็มีแม่อ้อ แม่อ้อแม่มาจากบ้านดอนผาเมืองสองคอนต้นกระพึกเงินสดขันห้าขันห้าเป็นได้มาขอถวายบูชาแก้บะ น้ำพระหลวงพ่อทันใจผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์มีเดชมีแม่ออกซอยได้มาแก้บะมีขันห้าขันห้าเป็นต้นแก้เงินจำนวนหนึ่งตนได้มาขอถวายบูชาแก้บะน้ำพระหลวงพ่อทันใจผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์มีเดช
ไม่ละเลย
และมีที่อยู่นาแก่อาที่อยู่แก่
บ่าวลาวมานั่งอยู่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มา มาไกลเนาะมื้อนี้เนาะ
หลังจากที่บ่ได้มาดนเนาะ
บ่ได้มาแบบ โอ้ หลายเดือนเลยแหละ
คนบ่ค่อยหลายแล้วคน ได้วัดวัด
พาไปเบิ่งพญานาค
วัดป่ารัตนะ
บ่รู้ว่ามูลค่าเพิ่นสร้างเท่าใดเนาะ
โอ้ยิ่งใหญ่ได้เด้นี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้อง ภาพมันอยากลงเลงลงเลงหน่อยเด้อ ขักอะไรเพิ่นเฮ็ด โอ้ย วังนี่เป็นพลานหินพอดีเลยเนาะ มูลค่าก็สิหลายเนาะพี่น้องโตใหญ่ขนาด นี่ก็ดิน สมสื่อวัดป่าเนาะพี่น้อง วัดป่ารัตนาโคตรเจริญธรรม วัดองค์พระทันใจบ้านมณีราชเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขต ร่มรื่นเย็นดีขนาด จะถ่ายรูป มือนี่บ่แดดแต่เอาเอาเหลื่อมเหลื่อม
แล้วสิถ่ายอยู่นี่นะ
ถ่ายอยู่นี่แล้วก็จะถ่ายอยู่พุ่นหาเด้
ถ่ายแบบใด
เพื่อนใหม่ถ่ายรูป
ถ่ายเป็นภาพ
แม่น
ภาพใหญ่
ภาพใหญ่ภาพน้อยธรรมดาถ่ายได้ งามมาเลยเนาะนะกุฏิบ่ เพิ่นเฮ็ดใหม่เด้อค่ะ วิวดีดีเด้ น้องน้ำนี่ก็สิเลิกค่ะ หินเป็นงอนเป็นงอน อืม ไป
บ่ผูกพาไปเบิ่งผูกปะ
ใช่
พาพี่น้องมาเบิ่ง
ไปทางนั้นเป็นอะไรบ่เคยไปจักเทื่อ ล่มได้นี่
บ่หรอ วันอาทิตย์นั่นเนาะ
วันอาทิตย์คนบ่หลายแต่ก่อน แต่ก่อนก็คนหลายแต่เก่านะ
วันอาทิตย์และคนแห่งหลาย แต่ปัจจุบันนี้คน
แต่ปัจจุบันนี้คนบ่ค่อยหลายปานใด
มาบ่หลายไปแล้วโอ้เปิดสากใหม่เนาะครับเนาะ
แม่น
อืม
เด็กกระสั่งกระสั่งปล่อยปลา
อ๋อ เนาะ
ปล่อยปลา
โอ้ ปลาคือสิมีแต่ตัวใหญ่
เลิกอะไรเนาะบางชงเนาะ
เลิกแล้วนี่
ขนาดนี้เลี้ยวลงไปยังบักเลิกเนาะ
นี่ อ๋อ โอ้
ปะโถ ปาด เลิกอะไร น้อง น้องข้างวัดเนาะพี่น้อง ทางนี้สิเป็นกกมะลำไยกกมะม่วง อืม เศษไม้เศษหยังเนาะ
พุดหลังใหม่โอ้งามเลยเนาะ
แบบทรงไทยเนาะ ไม้บักใหญ่หนึ่งเห็ดกึ่งดึงอยู่
บ่แม่นใหม่
โมแม่นดิ
อืม
เออโมแม่น
เด้อ
<laughs> อันคล้ายๆอันดินเนาะ
มันเป็นแบบ
ดินแต่เห็ดแบบไม้ให้เด้ ทางขึ้นนี่ไหมพี่น้อง ใช้เวลามากะไกลเติบอยู่
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงบ่เราคนวะ นั่งรถจักรได้อพี่น้องเอ้ย
สองชั่วโมงสิฮอดนั่งเจ็บๆก็
นั่งเจ็บก้น
เมื่ออีกก็สองชั่วโมง
คอยเมื่อ สามชั่วโมงหมดแล้ว ร่มรื่นดีขนาด
มีแต่ต้นไม้เนาะ
แม่น
เห็นบ่นกยูง
บ่เห็นได้
ก็ได้ยินเสียงห้อง
จะแล้วบ่ได้ไปทางน่ะ บ่ได้ไปทางนกยง
อยู่ไสเนาะ
พุ่นแล้วทางเก่าพุ่นแหละ
หาหยังเลาะเบิ่งนกยูงกันเนาะว่า เอามาตอนนั้นเราเฮ็ดนกยูงเนาะ
อืม
เบิ่งคือปีก็ ก็ได้ยินเสียงคือไก่เสีย
อยู่ทางนั้นแต่เก่ามักอยู่ทางนั้น หรือว่าบ่อยู่แล้วบ่ ใบพลูตินะ
ไปทางใหม่แล้วบ่ เห็นแต่ไก่
ใกล้สิคลอดลูกแล้วเนาะพี่น้องก็เลยพากันมาไหว้พระเนาะ ขอพร ให้คลอดง่ายๆ ฮ้อนอะไร แต่ก่อนนกยูงจะอยู่แถวนี้แหละ จะไปใส่อะไรเดี๋ยวนี้ เห็นเต้ มาอยู่แล้ว ล่มลื่นเย็นนะเลย เดี๋ยวองค์พระทันใจที่อยู่ในหลังนี้เนาะ ตอนนี้ก็สิเมื่อแล้วเนาะพี่น้อง ขอพรเรียบร้อยกับสิเมื่อแล้วเนาะ ก็โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้สำหรับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้แน่เนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพี่น้อง